การศึกษาคือความมั่นคงของประเทศ การศึกษาต้องสร้างให้คนไทยมีทัศนคติที่ดีและถูกต้อง มีพื้นฐานชีวิตที่มั่นคง เข้มแข็ง มีอาชีพ มีงานทำ และมีความเป็นพลเมืองดี มีระเบียบวินัย ยินดีต้อนรับคณะกรรมการประเมินสัมฤทธิผล การปฏิบัติงานในหน้าที่ ตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษา ครั้งที่ 2 ในระยะ 1 ปี ของนางเฉลายอดเพชร ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านหนองคูอสพป 23 สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาศรีสะเกษเขต 2 โรงเรียนบ้านหนองคูอสพป 23 ตั้งอยู่หมู่ที่ 11 บ้านหนองคู ตำบลก้านเหลือง อำเภออุทุมพรพิสัย จังหวัดศรีสะเกษ เป็นโรงเรียนขนาดเล็ก เปิดทำการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล 2 ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 มีนักเรียนทั้งหมด 25 คน มีบุคลากรทั้งหมด 5 คน ดังนี้ ข้าราชการครู 3 คน พี่เลี้ยงเด็กพิการ 1 คน พี่เลี้ยงเด็กปฐมวัย 1 คน มีหมู่บ้านในเขตพื้นที่บริการของโรงเรียนจำนวน 1 หมู่บ้าน คือ บ้านหนองคูอสพป 23 หมู่ที่ 11 การปฏิบัติงานในหน้าที่ ตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษา ครั้งที่ 2 ในระยะ 1 ปี 10 ตัวชี้วัด ดังต่อไปนี้ ตัวชี้วัดที่ 1 ความสามารถในการอ่าน การเขียน ผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนรู้วิชาภาษาไทย โรงเรียนได้ส่งเสริมให้มีการจัดกระบวนการการพัฒนา และนำความรู้มุ่งสู่การพัฒนาที่หลากหลาย ผ่านโครงการยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน และพัฒนาผู้เรียน สู่เป้าหมาย Smart Students โครงการส่งเสริมนิสัยรักการอ่าน จัดทำสื่อนวัตกรรม ให้ผู้เรียนเกิดการเรียนรู้ มีความรู้ ความสามารถ และทักษะในด้านต่างๆ มีการวางแผน นิเทศ ติดตาม รายงานผล และพัฒนาอย่างต่อเนื่อง ทำให้ผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนวิชาภาษาไทย ปีการศึกษา 2564 นักเรียนมีความสามารถด้านการอ่าน การเขียน เพิ่มขึ้นทุกระดับชั้น เป็นค่าเฉลี่ยร้อยละ 10.88 โดยนักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 มีร้อยละค่าเฉลี่ยความสามารถด้านการอ่านและการเขียนสูงที่สุด คือร้อยละ 3.17 ตัวชี้วัดที่ 2 ผลงานหรือรางวัลที่เกิดจากการบริหารจัดการของผู้อำนวยการสถานศึกษา การปฏิบัติงานของโรงเรียนบ้านหนองคูอสพป 23 มีผู้อำนวยการโรงเรียนเป็นผู้นำสำคัญที่จะนำพาครูและบุคลากรทางการศึกษา ร่วมมือกันในการปฏิบัติงานให้บรรลุตามนโยบายของกระทรวงศึกษาธิการ และสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาศรีสะเกษเขต 2 โดยมีกระบวนการดำเนินงานที่เหมาะสมตามบริบท ซึ่งผลงานหรือรางวัลที่เกิดจากการบริหารจัดการที่เกิดกับผู้บริหาร ครู นักเรียน นับว่าเป็นความสำเร็จประการหนึ่งในการบริหารงาน โดยการมีส่วนร่วมจัดทำแผนหลากหลายภาคส่วน การมีแผนการปฏิบัติงานที่ถูกต้องชัดเจน การดำเนินการตามแผนอย่างมีประสิทธิภาพ การกำกับติดตามตรวจสอบการมีรายงานผลการปฏิบัติงาน การปรับปรุงแก้ไข และพัฒนางาน การเผยแพร่ผลงาน รางวัล โรงเรียนได้ดำเนินงานโดยการวางแผนดำเนินงาน ปฏิบัติตามหลักการ PDCA เพื่อให้โรงเรียนพัฒนางานให้บรรลุตามนโยบาย โดยบุคลากรทางการศึกษาโรงเรียนบ้านหนองคูอสพป 23 ได้จัดทำแผนปฏิบัติงานและดำเนินงานตามแผน ซึ่งผลที่ได้คือ ผลงานแบบอย่างที่ได้รับการยกย่อง ดังนี้ นางสาวนฤนาถดวงเดือน ได้รับรางวัลครูดีเด่น การศึกษาพิเศษเรียนร่วม เนื่องในงานวันครู 16 มกราคม พุทธศักราช 2564 ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาศรีสะเกษเขต 2 นางสาวมาริกาสมใจ ได้รับรางวัลครูผู้สอนดีเด่น กลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี เนื่องในงานวันครู 16 มกราคม พุทธศักราช 2564 ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาศรีสะเกษเขต 2 ตัวชี้วัดที่ 3 ผลการเรียนรู้เฉลี่ย 5 กลุ่มสาระการเรียนรู้หลัก โรงเรียนบ้านหนองคูอสพป 23 ได้ดำเนินการพัฒนาผลการเรียนรู้เฉลี่ย 5 กลุ่มสาระการเรียนรู้หลัก ได้แก่ ภาษาไทย คณิตศาสตร์ วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี สังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรม และภาษาอังกฤษ ได้จัดทำแผนและปฏิบัติตามแผนการพัฒนาคุณภาพ และยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน พัฒนานักเรียนด้วยกิจกรรมที่หลากหลายตามความเหมาะสม และสอดคล้องกับความต้องการ เพื่อให้นักเรียนเป็นคนเก่ง ดี มีสุข และดำเนินชีวิตอยู่ในสังคมได้อย่างปกติสุข มีความสามารถในการคิดวิเคราะห์ สังเคราะห์ คิดอย่างมีวิจารณญาณ คิดสร้างสรรค์ มีความรู้และทักษะที่จำเป็นตามหลักสูตร ผลการทดสอบ 5 กลุ่มสาระการเรียนรู้หลักของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ปีการศึกษา 2564 พบว่านักเรียนมีผลการเรียนระดับ 3 ขึ้นไป คิดเป็นร้อยละ 100 และกลุ่มสาระการเรียนรู้ที่มีนักเรียนมีผลการเรียนระดับ 3 ขึ้นไปร้อยละ 100 ได้แก่ กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทย กลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี และกลุ่มสาระการเรียนรู้สังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรม ตัวชี้วัดที่ 4 การบริหารงบประมาณและการระดมทรัพยากรจากภาคีเครือข่าย ภาคประชาสังคมมาใช้ เพื่อประโยชน์ทางการศึกษา โรงเรียนบ้านหนองคูอสพป 23 มีการบริหารงบประมาณ และการระดมทรัพยากรจากภาคีเครือข่าย มาใช้เพื่อประโยชน์ทางการศึกษา โดยการบริหารงานตามแผนปฏิบัติการ ให้การใช้งบประมาณเกิดประสิทธิภาพสูงสุด มีความโปร่งใส และมีการระดมทรัพยากร เป็นไปเพื่อประโยชน์ต่อการพัฒนาคุณภาพการศึกษา โดยความร่วมมือจากหลายภาคส่วน เช่น ได้งบประมาณจากการระดมทุนของชุมชน เพื่อปรับปรุงฐานเสาธง ได้รับทุนงบประมาณเพื่อเป็นการปรับปรุงภูมิทัศน์จากกองทุนหมู่บ้าน ได้รับมอบสีและอุปกรณ์ในการปรับภูมิทัศน์จากหลายๆ หน่วยงาน ชุมชนมีส่วนร่วมในการปรับปรุงภูมิทัศน์ของโรงเรียน ตัวชี้วัดที่ 5 การส่งเสริมให้ครูและบุคลากรทางการศึกษาได้รับการพัฒนาทางวิชาชีพ โรงเรียนมีแผนงาน โครงการ หรือกิจกรรมที่ส่งเสริม สนับสนุน พัฒนาครูและบุคลากรทางการศึกษา ได้รับการพัฒนาทางวิชาชีพ โดยวิธีการหลากหลาย สอดคล้องตามความต้องการที่จำเป็น มีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ โดยใช้กระบวนการ PLC เพื่อพัฒนาการจัดกิจกรรมการศึกษาให้มีคุณภาพ เกิดความเชี่ยวชาญในวิชาชีพ ตัวชี้วัดที่ 6 การบริหารงานตามหลักธรรมาภิบาล ผู้อำนวยการสถานศึกษาเป็นต้นแบบในการปฏิบัติงานตามระเบียบที่ทางราชการกำหนด ประพฤติตนเป็นแบบอย่างที่ดี ในด้านการครองตน ครองคน ครองงาน สนับสนุนให้ครูและบุคลากรทางการศึกษา ประพฤติปฏิบัติตามระเบียบ บริหารงานด้วยความโปร่งใส ตรวจสอบได้ ส่งผลให้ผู้อำนวยการสถานศึกษา ครู และบุคลากรทางการศึกษา ไม่เคยถูกร้องเรียน การพิจารณาความดีความชอบอย่างเที่ยงธรรม ในรูปแบบคณะกรรมการ ตัวชี้วัดที่ 7 การมีส่วนร่วมของสถานศึกษากับผู้ปกครองและชุมชน โรงเรียนได้มีการประชุม วางแผนงานกับคณะกรรมการสถานศึกษาและทีมที่ปรึกษา จัดกิจกรรมปฏิบัติงานร่วมกันกับชุมชน ซึ่งได้รับความร่วมมือเป็นอย่างดี เช่น การประชุมคณะกรรมการสถานศึกษา การระดมทุนสนับสนุนการจัดการศึกษา การปรับปรุงภูมิทัศน์ การร่วมกิจกรรมรณรงค์ต่อต้านยาเสพติด กิจกรรมรณรงค์การออกไปใช้เสียงเลือกตั้ง กิจกรรมวันสำคัญต่างๆ รวมทั้งงานประเพณี งานบุญ เป็นต้น ตัวชี้วัดที่ 8 อัตราการเกณฑ์เด็กเข้าเรียน หรือการรับนักเรียน ตามแผนการรับนักเรียน โรงเรียนได้จัดทำแผนการรับนักเรียน โดยการสำรวจข้อมูลในวัยเรียน ที่เป็นปัจจุบันในเขตพื้นที่บริการ และปฏิบัติตามแผนอย่างจริงจัง ในปีการศึกษา 2564 โรงเรียนได้ทำการสำรวจข้อมูลในวัยเรียน ที่จะเข้าเรียนชั้นอนุบาล 2 ตามเกณฑ์ จำนวน 3 คน สมัครเข้าเรียน 3 คน และทางโรงเรียนได้รับเข้าเรียน 3 คน ข้อมูลณวันที่ 25 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2564 นักเรียนได้เข้าเรียนตามแผนการรับนักเรียน คิดเป็นร้อยละ 100 ตัวชี้วัดที่ 9 อัตราการศึกษาต่อของนักเรียน โรงเรียนจัดกิจกรรมแนะแนว เพื่อส่งเสริมสนับสนุนการเรียนต่อของนักเรียนในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ซึ่งนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ปีการศึกษา 2563 มีนักเรียนสำเร็จการศึกษาจำนวน 4 คน คิดเป็นร้อยละ 100 ของนักเรียนที่สำเร็จการศึกษา ตัวชี้วัดที่ 10 ผลการดำเนินการตามนโยบายกระทรวงศึกษาธิการ และสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน โรงเรียนได้จัดทำแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา และแผนปฏิบัติการประจำปี ดำเนินงานตามนโยบายของกระทรวงศึกษาธิการ และสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน เพื่อให้เกิดการยกระดับคุณภาพการศึกษา มีการดำเนินการ จัดกิจกรรมการสอนทางไกลผ่านดาวเทียม โดยใช้ DLTV กิจกรรมลดเวลาเรียนเพิ่มเวลารู้ การเรียนรู้ตามปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง การยกระดับทักษะภาษาอังกฤษ ส่งเสริมระบบและกลไกในการดูแลความปลอดภัยของนักเรียน ด้วยระบบมาตรฐาน ความปลอดภัยกระทรวงศึกษาธิการ MOE Safety Platform ประเด็นท้าทาย สนับสนุน นโยบายและจุดเน้น ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาศรีสะเกษเขต 2 การพัฒนาผู้เรียนให้เป็น Smart Students นักเรียนฉลาดรู้ เป็นคนดี มีปัญญา มีทักษะในศตวรรษที่ 21 จุดเน้นที่ 7 S Skill มีทักษะการเรียนรู้ในศตวรรษที่ 21 ปัจจุบันโลกเข้าสู่ศตวรรษที่ 21 โลกสมัยใหม่เต็มไปด้วยการเปลี่ยนแปลงที่ท้าทายและรวดเร็ว โลกเคลื่อนที่เข้าสู่สังคมแห่งการเรียนรู้ ส่งผลต่อการดำรงชีวิตในปัจจุบัน โลกต้องเผชิญกับวิกฤตเรื่องการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา ซึ่งส่งผลกระทบต่อการจัดการเรียนการสอน ผู้บริหารสถานศึกษา และบุคลากรทางการศึกษา จึงต้องมีความตื่นตัว และเตรียมพร้อมในการจัดการเรียนรู้ เพื่อเตรียมความพร้อมให้นักเรียน มีทักษะสำหรับการออกไปดำรงชีวิตในโลกศตวรรษที่ 21 โดยทักษะในศตวรรษที่ 21 ที่สำคัญที่สุดคือ ทักษะการเรียนรู้ ส่งผลให้การเปลี่ยนแปลงการจัดการเรียนรู้ เพื่อให้เด็กในศตวรรษที่ 21 มีความรู้ ความสามารถ และทักษะจำเป็น ซึ่งเป็นผลมาจากการปฏิรูปการเปลี่ยนแปลง รูปแบบการจัดการเรียนการสอน แนวคิดและหลักการสำคัญในการพัฒนาได้แก่ 1. วงจรกระบวนการเชิงระบบ PDCA 2. การพัฒนาผู้เรียนให้มีทักษะการเรียนรู้ในศตวรรษที่ 21 3R 8C 3. รูปแบบการจัดการเรียนการสอนภายใต้สถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ทั้ง 5 รูปแบบ เพื่อให้บรรลุผล โรงเรียนบ้านหนองคูอสพป 23 ได้ดำเนินการเตรียมครู สำรวจชุมชน หาแรงบันดาลใจ ระดมความคิด วิเคราะห์จำแนกแยกแยะข้อมูลที่ถูกต้อง ออกแบบการเรียนรู้ร่วมกัน ลงมือปฏิบัติ จัดกิจกรรมการพัฒนาทักษะการคิด จัดกิจกรรมพัฒนาทักษะอาชีพ และทักษะการเรียนรู้ที่สอดคล้องกับศตวรรษที่ 21 สู่ระดับห้องเรียน พัฒนาสื่อนวัตกรรม เทคนิค วิธีการจัดการเรียนรู้ที่ครอบคลุมทุกด้าน ผู้บริหาร บริหารงานแบบมีส่วนร่วม ตามหลักธรรมาภิบาล มีความโปร่งใส ตรวจสอบได้ นักเรียนมีคุณธรรม จริยธรรม มีความใฝ่รู้ใฝ่เรียน เป็นมนุษย์ที่สมบูรณ์ มีคุณลักษณะ และมีทักษะการเรียนรู้สู่ศตวรรษที่ 21 สนใจในการเรียนรู้ตลอดชีวิตอย่างมีคุณภาพ และดำรงชีวิตอย่างมีความสุข ขอบพระคุณ คณะกรรมการประเมินสัมฤทธิผล การปฏิบัติงานในหน้าที่ ตำแหน่ง ผู้อำนวยการสถานศึกษา ครั้งที่ 2 ในระยะ 1 ปี ด้วยความเคารพยิ่ง โรงเรียนบ้านหนองคูอสพป 13 สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาศรีสะเกษเขต 2